สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ครับ ที่อ่า สุรินทร์ครับพี่น้อง แม่ถือกล่องนะแป๊บหนึ่ง นี่ครับพี่น้องวันนี้ผมได้ ได้ เป็นสะพานให้ ให้นี่ครับมันให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เป็นงานแล้วเมื่อย สะพานให้ผู้ใหญ่นะ เอฟ ซี จากทางไหนแน่เดี๋ยวผมจะบอกแป๊บนึงครับใส่สุดเกาะกัน จะหมอกลบกัน อ่อนบ่แม่
ฮ้อน
เจ้าต้องอิมบุญให้ข่อยเลยนี่ครับ จาก เอฟ ซี คามอส เอฟ ซี สุรินทร์ฮักแพง เอฟ ซี กีฬาอุ้งอิง พอยมกันทะลัก เดี๋ยวแอดมินตุย เดี๋ยวมาตุยกิจการไหนครับ ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณนะแม่ทีหลังไม่ต้อง แม่ถือแป๊บนึงถือแป๊บนึง ขอบคุณนะแม่นะจุ๊บจุ๊บ นี่ครับพี่น้อง อะไร เอาโทรศัพท์นี่มาให้หน่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยโทษเด้อ อ่ะผมสิย้ายไปหาอีหลามันจะอยู่ป่ะล่ะ <coughs> นี่ครับพี่น้อง เบียร์กินข้าวยังลูก
กินแล้วค่ะ
ถามไม่เฉยหรอก เอา นี่ครับพี่น้องไป ไปใส่ล่ะ
ฮะ
ลูกสาวคอยไปใส่
ไปอั่นหัดรำนำ
โอเครู้เรื่อง ยากอยู่ตัวเนี่ย มันประชุมกันอยู่พี่น้อง แป๊บหนึง มันบ่ทันยาก อ่า มันบ่มีโคบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวผมสิแทรกผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง สิยื่นให้ซื่อๆยื่นให้ซื่อ ยื่นให้ซื้อเมานะ ขออนุญาตได้ล่ะขออนุญาตเด้อ อ่ะขอบคุณพ่อยมนะ
ขอบคุณพ่อยม
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อ กันทะลัก
กำกันทะลักนะคะที่โอนมาลัยให้อีหล่าขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้า
แม่กันทะลัก จ้าจ้าคุยงานต่ออีกล่ะ อ่านี่ครับพี่น้องไปแสกกับเพิ่นตัว อ่ะพี่น้อง ส้มปัก สวัสดีครับ เลี้ยงอะไรอ่ะ เลี้ยงอะไร
เลี้ยงอะไร
พรุ่งนี้จะไปไหน
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้พักแรมไงจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนค่ะ <chuckles>
อยากจะเลี้ยงข้าวอ่ะ
อยากจะเลี้ยงข้าวหนู
ใช่
ไปที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
เอาดีๆ
อ่ะก็ก็อยากเลี้ยงไหม
พ่อ พ่อจะเลี้ยงข้าวหนูเหรอ
ทำไม มึงทำเสียงอะไรก็อยากจะเลี้ยงไง
ขนลุกก็ได้ขนลุกก็ได้
ก็อยากจะเลี้ยงวันพรุ่งนี้อยากกินอะไรพิเศษให้หนึ่งวัน
ขนลุกก็ได้ห้องน้ำอยู่ไหน <chuckles>
<laughs> พรุ่งนี้อยากกินอะไรให้หนึ่งวัน
พรุ่งนี้เหรอ
เออ ให้ไปคิดหนึ่งวัน
เอออยากกินโอมากาเสะอะคำละห่มื่นอะไรเงี้ยแบบอยากกิน
ไม งบ่นี่ กูทำงานวันละสามร้อยมึงอยากกินโอมากาเสะมึงกินโอมากาเตะก่อนไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันดีกว่า
ได้ค่ะ
อืม มันหมานะลูก
ค่ะ
รักเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ
โอม สาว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 ใจเนาะ สัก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 สาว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  ขอตัวสักสามสิบวิเดียวครับ มามา
เอาไปโลด
ขอหยาดบาทคำเด้อเดี๋ยวพ่อขอหยาดบาทคำนะครับอ่ะ
ครับ
โอ้ยพรเพิ่นเอา
โอ้ยพร
เอฟ ซี เอา
กำลังใจคำมอดจากไสนี่หือ
อืม อันเพิ่นจากบ่ฮู้ครับผมไลฟ์สดอยู่ซองไงเพิ่นฝากมา
บ่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆสิเป็นผู้ใดก็
อืม
แล้วแต่ก็คือขอบคุณผ่านช่องของบ่าวตุ้ยเด้อ
บ่แม่นช่องผมครับ
ช่องช่องใหญ่ติ
ครับ
โอ้ช่องใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณสำหรับกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบมาลัยมาให้คำมอดพรคุณเดชครับ
พอดีผม ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ก็ร้อยละสามสิบเด้อครับก็จังว่ากันเดี๋ยวจังฮักเอา
เตี้ย โอ้จังว่ากันเอาจังว่ากันเอา <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับขับรถมาหนาแหลมันแปดเต้าพี่น้องเอ้ยพันกว่ากิโล เอาสู้ๆไอ้ฮักแพงให้เราจังคุยกัน
ๆครับผม
นี่ครับเอาเอา พักผ่อนบ้างนะเราอ่ะ พักผ่อนบ้างนะ
จ้า
กินข้าวยัง
ยังเลย
อืม
ได้ยังน้อแนวกินท่านั้นไปตา
มือจังว่ากันมือจังสิเลี้ยง
ไปตาอาศัยได้บ่น้อ
เอ้ยมือจังเลี้ยงเขาบอกกันเขาเขาจังข้างเหนื่อยจะได้เขาเสียหายอยู่ได้ เข้าใจบ่จะให้อยู่นะ
ไอ้ไปซื้อ
พรุ่งนี้พักแรมไง
เออ ไปซื้อมาเดี๋ยวทำสู่กินจ้า
จังคุยกันเนาะจังว่ากัน โอเคโอเคเอา
ขอบคุณไอ้ไส้บ่าว
จ้า นี่ครับพี่น้อง บ่ยากเลยนะลูกสาวบัดนี้ ไอ้ฮักแพง เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยอีหลาของหญิงเด้อ พอดีมันยังยากเนี่ย
มองสอง สอง
หน้ามองสองลาว วันเพ็ญไหม วันเพ็ญเด่นงามกลางเดือนสิบสอง น้ำคง
เสียงพ่อปนันแหละ
จันทร์ส่อง
เสียงคือขี่
หน้ามองสองฝั่งลาว
ขออนุญาตไปหนึ่งเด้อบ่มีเวลา เสียงคือขี่นี่อ่ะหักแข้งคือเก่าอ่า อ่ะเอาอวยพรจาก เอฟ ซี จากสุรินทร์นะมันพอบ่มีเวลาหันมา
ค่ะ ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยค่ะ
อืม
ขอบคุณที่เมตตา
ยกขึ้นนะลูกพ่อจะได้ลูก
บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ผ่านพ่อตุ้ยหรือว่าทุกคนในบ้านฮักทุกคนค่ะก็
จ้า จ้า
เอฟ ซี สุรินทร์
ขอให้
อืม
ขอให้ เอฟ ซี สุรินทร์มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะร่ำรวยร่ำรวย
เบ้
ให้หนูมาหาสิบขอให้ได้คืนหาล้านค่ะ
ห้าร้อยนั่นนั่น
อ๋อใบถึงใบห้าสิบไหมคะ
อ๋อโอ้พอใจแบ่งพันนะสะพอจังเลยขึ้นมา
แสดงว่าเพื่อนต้องได้คืนใบหนึ่งนี่หาล้านเด้อค่ะ
เบ้
เออลองมึงก็ได้ตัว
จ้า บอกเป็นเนาะสูบอกเป็นเนาะลูกผู้ใดนี่ลูกแม่ลูกพ่อเนาะบอกเป็นนั่นเอาสู้ๆจ้าเอา
ขอบคุณค่ะ
ต่อจ้าจ้า เอา
งาม
นี่ครับน้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง
งามสองน้ำคงแสงน้ำคงแสง
นี่ครับพี่น้องเอาพี่ตาหักนี่ครับผมอ่ะผมบอกแล้วว่า ผมบ่มีแบ่งแยกครับพี่น้องธรรมดาเห็นบ่ถ้าใครสั่งสั่งผมหรือฝากผมมาทำผมก็ทำให้นะพี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะจังไดกะมันจะลืมให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อนี่อย่าลืมมาให้กำลังใจกันที่อ่ะอยู่ไสน้องบ่นี่อยู่ไสเนาะโอ้อยู่อันสุรินทร์ว่าผมคือมักหลงแท้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องเอาจังไดกะกินข้าวไปไปอาบน้ำไปนี่เมื่อยแต่อาบน้ำก็มีแห้งเนาะนี่ครับเอา
ช่องไหนนี่ช่องพ่อเหรอ
ไปกินแล้วนะ ฟังพ่อตัวพ่อกินนะกินข้าวไป
ทายทายหรือเปิดแฟลชเนี่ย
อ่า
พ่อวันนี้มันเกิดผู้ชาย
ต้องว่าก่อนมือยังคุยกับแต่สร้างก็ยอดหลังก็ได้ด้วยเนาะ
พ่อบ่ได้สวยเทีย
อืม
พ่อจะทายหนูยัง
อะไร สวยสวย
แม่ไปยังค่ะ
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอใหม่เนาะเอาไปให้แล้วบอกเสียงคือขี่นี่มาเลย <laughs> เอาให้นั่งคือเอาหายไปเรียบร้อยแล้ว
เหลือเหลืออันนี้เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายเป็นวิดีโอให้น้องเอาให้พ่อหมอดเห็นไหมเด้อ
ปาดคือดีแต่แม่กั้นสวัสดีครับปาด เอฟ ซี น้องหักแพงเนี่ย <laughs>
ใช่
สี่พันหมดแล้วนี่สี่ถึงห้าพันหมดแล้วนี่ ป๊าดเอา ดีใจน้ำเหมือนไอ้คำมอสเมื่อกี้ก็ไปเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นใส่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนซื้อเพิ่นใส่ซื้อคำมอสครับซอเสือ
อ๋อแม่นบอก
ครับเป็นซอเสือ
โอ้ยให้จังได๋แก้ซะบ่
ไม่เป็นไรมอดกับมอดไปก่อน ต่อไปเป็นคำมอดเด้อ
จ้า
มอสมอสมอส
มอส
โอ้ดีใจเมื่อกี้กะโอ้แสดงว่าเราได้ครับว่าทูปนแหละเมื่อกี้ก็ให้ไปพันคะแนนนะนะ
ค่ะ
นี่สี่พันโอ้ดีใจดีใจสุดยอดสุดยอด
ขมอดเนาะขมอด
เมื่อไรคำที่ไปทายบอกกันได้สิไปดาแล้วน้ำสิน้ำทาดาแล้ว เรื่องเสื้อไผ่เสื้อไผ่พูดนั้นได้แต่เสื้อไผ่ลูกลูกสาวเจ้าของบ่ได้ดีพี่น้องเอ้ยหักแพงขอยอมมันนี่มันหูจักกูท่านกับพรเบิดเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ได้พี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ